กาญจนบุรี ผลนับคะแนน สส.ระบบบัญชีรายชื่อจังหวัดกาญจน์เขต 2 หน่วยเลือกตั้งที่ 8 พรรคเพื่อไทย ได้เพิ่ม 3 คะแนน พรรคครูไทยเพื่อประชาชน ได้เพิ่ม 1 คะแนน ส่วนเขต 5 หน่วยที่ 2 ครบเท่าเดิม ผู้สื่อข่าวรายงานว่า จากกรณีนายอิทธิพร บุญประคอง ประธานกรรมการการเลือกตั้ง ประกาศคำสั่งคณะกรรมการการเลือกตั้งที่ 1096/2566 เรื่อง ให้มีการนับคะแนนเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดกาญจนบุรี ระบบบัญชีรายชื่อใหม่ จำนวน 2 หน่วยเลือกตั้ง ประกอบด้วยหน่วยเลือกตั้งที่ 8 หมู่ที่ 8 ตำบลด่านมะขามเตี้ย อำเภอด่านมะขามเตี้ย เขตเลือกตั้งที่ 2 และหน่วยเลือกตั้งที่ 2 ตำบลนาสวน อำเภอศรีสวัสดิ์ เขตเลือกตั้งที่ 5 นั้น ผู้สื่อข่าวรายงานว่า ได้เดินทางไปที่อาคารสโมสรอำเภอท่าม่วงจังหวัดกาญจนบุรี สถานที่นับคะแนนที่กกต.มีคำสั่งให้นับคะแนนบัตรเลือกตั้งสสระบบบัญชีรายชื่อ ของหน่วยเลือกตั้งที่ 8 หมู่ที่ 8 ตำบลด่านมะขามเตี้ย เขตเลือกตั้งที่ 2 เมื่อไปถึงพบเจ้าหน้าที่ประจำหน่วยเลือกตั้ง ได้จัดเตรียมสถานที่ รวมทั้งนำหีบบัตร และกระดานเขียนคะแนนเอาไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยมีนายธรัตน์เหลืองสะอาด นายอำเภอท่าม่วง ประธานกรรมการการเลือกตั้งประจำเขตเลือกตั้งที่ 2 จังหวัดกาญจนบุรี นายนิรันดร์บุญลาด หัวหน้ากลุ่มงานจัดการเลือกตั้งและการมีส่วนร่วม สำนักคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดกาญจนบุรี รวมทั้งเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.ท่าม่วง มาคอยสังเกตการณ์ จนกระทั่งเวลา 9 นาฬิกา เจ้าหน้าที่ประจำหน่วยเลือกตั้ง ได้ประกาศเปิดหีบ เพื่อนำบัตรออกมานับคะแนนใหม่ ตามคำสั่งของกกต.โดยการนับคะแนนใช้เวลาประมาณ 45 นาทีก็แล้วเสร็จ สำหรับหน่วยเลือกตั้งที่ 8 หมู่ที่ 8 ตำบลด่านมะขามเตี้ย เขตเลือกตั้งที่ 2 มีผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งจำนวน 358 คน โดยวันที่ 14 พฤษภาคม 2566 มีผู้มาใช้สิทธิ์เลือกตั้งจำนวน 275 คน จำนวนบัตรเลือกตั้งที่ได้รับการจัดสรรจำนวน 360 บัตร บัตรดี 245 บัตร บัตรเสียจำนวน 29 บัตร บัตรที่ไม่เลือกบัญชีรายชื่อของพรรคการเมืองจำนวน 1 บัตร จำนวนบัตรเลือกตั้งที่เหลือจำนวน 85 บัตร ส่วนเหตุผลที่กกต.สั่งให้มีการนับบัตรใหม่นั้น จำเลขจำนวนบัตรและจำนวนคนที่ไปใช้สิทธิ์ตั้งตรงกัน แต่ปรากฏว่าคะแนนนั้นหายไปจำนวน 3 คะแนน และจากการนำบัตรจำนวน 275 บัตร ขึ้นมานับคะแนนใหม่ในวันนี้นั้น ผลปรากฏว่ามีบัตรดีจำนวน 246 บัตร จาก 245 บัตร บัตรเสียจำนวน 28 บัตร จาก 29 บัตร ส่วนบัตรที่ไม่เลือกบัญชีรายชื่อของพรรคการเมืองใดยังคงเท่าเดิม คือจำนวน 1 บัตร โดยพรรคเพื่อไทยได้เพิ่มมาอีกจำนวน 3 คะแนน จาก 74 คะแนน รวมเป็น 77 คะแนน และพรรคครูไทยเพื่อประชาชนได้เพิ่มมาอีก 1 คะแนน จาก 5 คะแนนเป็น 6 คะแนน ผู้สื่อข่าวรายงานว่า สำหรับหน่วยเลือกตั้งที่ 2 หมู่ที่ 2 ตำบลนาสวน อำเภอศรีสวัสดิ์ ของเขตเลือกตั้งที่ 5 นับคะแนนที่บริเวณอาคารหอประชุมที่ว่าการอำเภอไทรโยค จำนวนผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งจำนวน 1,062 คน ได้รับการจัดสรรบัตรเลือกตั้งจำนวน 1,080 บัตร มีผู้มาใช้สิทธิ์เลือกตั้งในวันที่ 14 พฤษภาคม 2566 จำนวน 743 คน บัตรดีจำนวน 682 บัตร บัตรเสียจำนวน 56 บัตร บัตรไม่เลือกบัญชีรายชื่อของพรรคการเมืองใดจำนวน 5 บัตร จำนวนบัตรเลือกตั้งเหลือจำนวน 337 บัตร ส่วนเหตุผลของการนับใหม่ คะแนนที่เขียนลงในกระดานในวันนับคะแนนหายไปจำนวน 2 คะแนน ซึ่งผลการนำบัตรจำนวน 743 บัตรมานับใหม่ในวันนี้ ปรากฏว่า บัตรดีจำนวน 673 บัตร บัตรเสียจำนวน 65 บัตร และบัตรที่ไม่เลือกบัญชีรายชื่อของพรรคการเมืองใด มีจำนวน 5 บัตร ซึ่งยอดคะแนนตรงกันกับการนับคะแนนเมื่อวันที่ 14 พฤษภาคม 2566 คือ 743 คะแนน ผู้สื่อข่าวรายงานว่า สำหรับว่าที่สสจังหวัดกาญจนบุรีทั้ง 5 เขต ประกอบด้วย เขต 1 นายอัครนันท์ การกิตินันท์ หรือก๊อฟ พรรคเพื่อไทย เขต 2 นายชูศักดิ์ แม้นทิม พรรคเพื่อไทย เขต 3 นายยศวัฒน์ มาไพศาลศิลป์ พรรคภูมิใจไทย เขต 4 นายศักดา วิเชียรศิลป์ พรรคเพื่อไทย และเขต 5 นายพนมโพแก้ว พรรคเพื่อไทย
เนื่องจากหน่วยเลือกตั้งที่ 8 นะครับ แล้วก็หมู่ที่ 8 ตำบลด่านมะขามเตี้ยอำเภอด่านมะขามเตี้ยนะครับ ซึ่งอยู่ในเขตเลือกตั้งที่2เนี่ยมีการนับคะแนนซึ่งไม่ตรงกันเนื่องจากผู้มาใช้สิทธิ์เนี่ยกับบัตรเลือกตั้งเนี่ย เท่ากันนะครับ แต่เนื่องจากการขีดคะแนนในใบขีดคะแนนเนี่ย ขาดหายไป จึงมีการนับคะแนนใหม่นะครับ ซึ่งกกต.จังหวัดได้แจ้งเรามานะครับ
การนับคะแนนเป็นของระบบ
เป็นระบบบัญชีรายชื่อนะครับวันนี้
หลังจากนับคะแนนแล้วเสร็จเนี่ยจะดำเนินการเกี่ยวกับคะแนน
นะครับ ก็หลังจากที่เรานับเสร็จเนี่ยเราก็รวบรวมคะแนน เพื่อที่จะดำเนินการจัดส่ง ซึ่งทางกกต.เขต ในฐานะที่ผมเป็นประธานกกต.เขตนะครับ แล้วก็มีท่านผู้กำกับสภ.ท่าม่วง และก็ในอำเภอด่านมะขามเตี้ยเนี่ยเป็นกกต.เขตด้วยกัน ก็จะต้องลงนาม เพื่อจะส่งไปที่กกต.จังหวัด นะครับ เพื่อจะส่งไปที่ส่วนกลาง ก็จะเสร็จสิ้นกระบวนการของเขตเลือกตั้งที่2ครับ
ตัวเลขเดิมทีตั้งแต่ก่อนที่นับใหม่มีจำนวนผู้ใช้สิทธิ์เท่าไหร่
ของหน่วยเลือกตั้งที่ 8 ก็จะมี 275 คะแนนนะครับ วันนี้เราก็ต้องมานับจำนวน 275 คะแนน ซึ่งกกต.ได้ส่ง หีบ ซึ่งเราไปรับมาเมื่อวาน แล้วก็มาเก็บรักษาอยู่ที่อำเภอ นะครับ ก็การเก็บรักษาก็จะมี กล้องวงจรปิด แล้วก็มีคนเฝ้านะครับ และเช้าเนี่ยเราก็นำลงมานับคะแนนครับ
ข่าว News24 กาญจนบุรี ปรีชา ไหลวาริน รายงาน